จ๊เอ๋ <laughs> ใครมาเอ่ยพี่เดียวสวัสดีครับ <laughs> พี่เดียวไปไหนมา
ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจไหมมาจากไหนตอนนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากบางบัวทอง
บางบัวทองนะ พริกถั่วกระเทียมทำเองครับกลิ่นมันก็จะหอมหอมแบบนี้แหละก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนครับวัดโตนดตำบลบางกร่างจังหวัดนนทบุรีนะครับ จ๊เอ๋ <laughs> ใครมาเอ่ยพี่เดียวสวัสดีครับ <laughs> พี่เดียวไปไหนมา
ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจไหมมาจากไหนตอนนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากบางบัวทอง
บางบัวทองนะก็หยุดกี่วันพี่
หยุดห้าวัน
ห้าวันไม่
ไม่รู้จะไปไหนดีเนี่ย
<laughs> ดิ่งมาหาผมเลย <laughs> เนี่ยพี่เดียวก็ไม่บอกผมก่อนนะแล้วแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
อ่าเสียดายก็บอกแล้วพี่เดียวไม่โทรบอกผมนะผมได้เก็บขนมถ้วยไปให้
อืมอ่ะเดี๋ยว
อดเลย
คราวหน้า
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างพี่ก๋วยเตี๋ยว
อร่อยดีเนี่ยกินจนเกลี้ยงเลยเนี่ยกินต่อก็ไม่ไหวมันอิ่มเกิน
อร่อยนะ <laughs> อิ่มเกิน
แล้วก็ลูกชิ้นก็น้ำจิ้มอร่อยดี
อ่าขอบคุณครับพี่แล้วเดี๋ยวพี่เดียวไปไหนต่อ
ก็เป็น
ค้างกับผมไหมค้างกับผมไหม
เอานอนแล้วแหละนอนง่วงนอนกินแล้วก็ง่วง
<laughs> กลับบ้านนอนนึกว่าจะค้างกับผม <laughs> ขอบคุณพี่เดียวมากครับผมขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีจ้า